ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา น้องตุ๊กติ๊กส่งชื่อเรื่องมานะครับชื่อเรื่องว่าโรงแรม ประตูผี เฮ้ย
ค่ะ
โรงแรมเข้าใจโรงแรมร้างโรงแรมผีโรงแรมเฮี้ยนเข้าใจแต่ทำไมต้องเป็นโรงแรมประตูผี ยังไง
ค่ะ เล่าได้เลยไหมพี่เป้
ครับ เชิญเลยฮะ
ค่ะ ก็เรื่องเนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับหนูหรอกเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่ที่หนูรู้จักอีกทีนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าเรื่องเนี้ยมันเกิดมาเมื่อประมาณ20กว่าปีที่แล้วสมัยตอนที่แกเข้ามาทำงานที่ตัวกรุงเทพ คือตัวพี่นุ่นนะคะเขาเป็นคนต่างจังหวัดเป็นคนสมัยโกลกอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วพอแกเรียนจบอะแกก็ตั้งใจว่าจะเหมือนกับขึ้นมาทำงานที่ตัวกรุงเทพตั้งใจว่าจะมาทำงานเก็บเงินหาเลี้ยงครอบครัวอะไรประมาณเนี้ยค่ะพี่
ครับ
เสร็จแล้ว แกอะดันได้งานแถวแถวย่านประตูผี
อืม
ในตัวกรุงเทพ
ครับ
แต่ด้วยตอนนั้นน่ะคืองานที่พี่นุ่นเขาทำอะค่ะมันเป็นงานที่ต้องมีการสลับกะกะกะเช้า
ฮัลโหล ติ๊ก ฮัลโหลครับ
ค่ะ
เสียงสัญญาณหายไปนิดย้อนกลับ
เซี่ยงไฮ้เหรอ
มาแล้วย้อนกลับไปสักนิดนึง
ค่ะ
ตอนที่พี่เขาทำงานอยู่ที่แถวประตูผี
อ่ะก็คือมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นงานที่มันต้องทำสลับกะอะพี่เป็นกะเช้ากะกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เขาก็เลยจะต้องแบบหาห้องพักที่มันค่อนข้างที่จะใกล้กับที่ทำงานที่สุดเพราะว่าแกต้องการเอาความสะดวกในการเดินทาง
ครับ
แล้วก็สะดวกในการพักผ่อนเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทำงานกะกลางคืนกว่ามันจะเช้ากว่ามันจะเปลี่ยนกะมันก็เหนื่อยแล้วอะ
อืม
เขาไม่ต้องการเดินทางไกล นุ่นแกก็เลยเลือกเช่าห้องพักแถวนั้นค่ะแกเดินไป แถวๆนั้นอะไปถูกใจอยู่แค่ที่เดียว
ครับ
แต่ว่าสภาพแวดล้อมอะแกบอกว่า ไม่น่าเกินสองดาวอะจากสภาพ
โอ้โห
คือด้วยตัวตึกเขาค่อนข้างที่จะแบบ เรียกว่าคุมโทนออกแนวโทนน้ำตาลน้ำตาลธรรมชาติธรรมชาติหน่อย
ครับ
ด้านในอะพี่คือเตียงยังแบบเก่าๆอยู่เลยนะคือเป็นเตียงเหล็กซี่ๆอะค่ะ
ครับ
แล้วก็มีโต๊ะไม้มีตู้ไม้ที่เป็นตู้เสื้อผ้าธรรมดาธรรมดา น้ำก็คือจะเป็นห้องน้ำเก่า ก็เลยถามพี่นุ่นว่าพี่แล้วสมัยนั้นน่ะสภาพนั้นนะพี่เช่าเดือนละเท่าไหร่
เออ
แกก็บอกว่าเอ้ยสมัยนั้นนะแกเช่าเดือนละ1,500เองนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่1,500ในสมัยนั้นหนูก็ว่ามันก็สูงอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ตัวพี่นุ่นน่ะเขาไม่ได้ใจเรื่องว่าถูกหรือแพงเขาแค่ถูกใจเพราะว่ามันใกล้กับที่ทำงานแล้วสิ่งอำนวยความสะดวกมันก็
อืม
ขั้นพื้นฐานนะมันมีอะพี่มีตู้มีเตียงมีโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม
นั่นก็เลยทำให้แกไม่ได้ติดใจอะไรแล้วแกก็วาดฝันของแกไปว่าเออเดี๋ยวแกจะอยู่ที่นี่เป็นปีๆเลยนะเพื่อที่จะทำงานที่กรุงเทพ
เออติ๊ก
แล้วก็
สัญญาณมันแกว่งแกว่งอะติ๊ก
คะ
เออ
สัญญาณแกว่งเหรอ
เออเออ
เออทำไงดีอะ
เออเออแต่ว่ามันเป็นบางช่วงบางช่วงอ่ะได้อยู่ต่อต่อต่อ
อ่าโอเคค่ะ ก็คือ แกก็ตั้งใจว่าแกจะทำที่เนี่ยพี่ทำงานที่เนี่ยไปเรื่อยๆไปเป็นสิบสิบปีเพื่อที่จะหาเงินน่ะส่งเสียครอบครัว
อืม
แต่ทว่า มันก็ดัน มีเรื่องที่มา ดับฝันแกค่ะ
อืม
อ่า แกบอกว่า ในช่วงสัปดาห์ที่สองเนี่ยของการที่แกเข้ามาอยู่ในตัวกรุงเทพอะค่ะ ในช่วงที่แกทำงานเข้ากะเช้าเนี่ยจู่ๆเนี่ยสร้อยพระอะค่ะพี่ที่คอมันก็เลยมันขาด
เออ ครับ
แกก็เลยเอาอีสร้อยเส้นเนี้ยไปส่งร้านซ่อม
อืม
แล้ว ทาง คนซ่อมเนี่ยเขาก็บอกว่าเออมันน่าจะหลายวันหน่อยนะเพราะว่าเนี่ยมันมีคิวเยอะเลย
ครับ
เอออาจจะต้องรอหน่อยแต่ตัวพี่นุ่นนะเขาก็ไม่ได้ติดอะไรก็ซ่อมๆไปเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละเดี๋ยวค่อยกลับเดี๋ยวค่อยเดินมาเอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะตัวร้านที่ซ่อมพระเนี่ยมันไม่ได้ไกลจากที่ทำงานเท่าไหร่นะ
อืม ครับ
แล้วพี่นุ่นก็กลับมาทำงานใช้ชีวิตตามปกติค่ะพี่แต่พอตอนกลางคืนอะรอบเนี้ย คืนเนี้ยเป็นคืนที่เขาจะต้องนอนที่ห้องห้องเนี้ยแหละ
อืม
แต่เขาบอกว่า มันแปลกมันเป็นบรรยากาศแบบแปลกๆอธิบายไม่ถูก
ครับ
แกบอกว่าตั้งแต่แกมาอยู่ที่โรงแรมแห่งเนี้ยค่ะแกไม่เคยรู้สึกกลัวไม่เคยรู้สึกแบบกลัวผีอะพี่เอาง่ายไม่เคยกลัวผี
เออ
หลับสนิททุกคืนเลย
ครับ
แต่ว่าอยู่ๆคืนนั้นอ่ะมันรู้สึกใจหวงหวงเหมือนแบบมันวิววิวมันอธิบายไม่ถูก
ครับ
แกก็พยายามนอนพลิกไปพลิกมาอยู่ทั้งคืนนะคะพี่ ทำยังไงก็นอนไม่หลับจนน่าจะเข้าตีหนึ่งตีสองแล้วเนี่ยไม่หลับสักที
เออ
พี่นุ่นเขาก็เลยตั้งใจว่า เดี๋ยวลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วไปหาอะไรอุ่นๆกินสักแก้วสองแก้ว
อืม
เผื่อมันจะทำให้แบบตัวเขาอะผ่อนคลาย
ดีขึ้น เออเออ
แล้วก็จะได้นอนได้ง่ายๆปรากฏว่าตอนที่ แกลืมตาขึ้นมาค่ะพี่
ครับ
พี่นุ่นบอกว่าเขาอะเห็นหน้าของผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าขาว ขาวแบบเหมือนคนไม่ค่อยมีเลือดอะค่ะพี่ขาวซีดอะเออ
<chuckles> อืม ซีดๆเออๆ
แล้วตาเขาอะมันแดงมันไม่ใช่ว่าแดงเลือดนะมันเป็นตาแดงที่เหมือนเส้นเลือดในตาแตกอะค่ะพี่เต้
โอ๊ยเออๆครับ
เออมันแดงอย่างนั้นน่ะ แล้วผู้หญิงคนเนี้ยเขาก้มหน้าลงมามองพี่นุ่นจากทางหัวเตียง
อืม
ซึ่งต้องย้ำก่อนว่าหัวเตียงของพี่นุ่นน่ะมันเป็นหัวเตียงแบบเป็นซี่เหล็กอะค่ะพี่
ครับ
การที่จะนั่งอยู่ตรงนั้นได้ก็คือแบบ อภินิหารมากเลยอะ
อืม
แล้วด้วยองศาของท่านอนอะพี่นุ่นบอกว่าเขาอะเห็นชัดเลยว่าอีผู้หญิงคนเนี้ยมันนั่งยองๆอยู่
เออ
ด้านบน
โอ้โฮ
อยู่บนหัวเขาแล้วก็นั่งกอดเข่า
เออ
แล้วก็ก้มหน้าลงมาเนาะก้มหน้าลงมามองพี่นุ่นน่ะที่เขาก็นอนอยู่อะค่ะ
โอ้โฮ ครับเออ
ตอนนั้นน่ะแกตกใจมากแกก็กรี๊ดออกมาสุดเสียงเลยนะ
อืมๆ
แต่แกบอกว่าเสียงมันเหมือนมันดังอยู่ในลำคอ
มันไม่
มันไม่ออกมา
มันไม่ออกมาเออ
ใช่เสร็จแล้ว อีผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็แบบ ค่อยๆฉีกยิ้มออกมาค่ะพี่
เออ
พี่นุ่นเขาบรรยายคำว่าฉีกยิ้มออกมาได้แบบ ตึงใจหนูมากเลยเพราะเขาบอกว่า
ยังไง
มันไม่ใช่การฉีกยิ้มเหมือนแบบ ฉีกปากฉีกถึงรูหูมันไม่ใช่แบบนั้น
เออๆ
แต่มันเป็นการฉีกยิ้มเหมือนคนที่มีความผิดปกติทางจิตอะค่ะ
ยังไงอะ
มันยิ้มแบบหลอนๆเหมือนคนไม่ปกติอะเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เขาไม่ปกติไม่เหมือนคนทั่วไปอะ
ยิ้มอ่อนๆยิ้มแบบมีเลศนัยอย่างเงี้ยเหรอ
ยิ้มยิ้มแบบไว้ใจไม่ได้อะ
<chuckles> เออ
เออ
ยิ้มแบบน่ากลัว
ยิ้มเหมือนคนโรคจิตอะเอาอย่างนี้ดีกว่า
เออๆๆๆ
เสร็จแล้วเขาก็ นั่งยิ้มอยู่อย่างนั้นน่ะยิ่งพี่นุ่นเขาดิ้นยิ่งพี่นุ่นเขาพยายามที่จะแบบดีดตัวเองออกอะ
อื้อฮือ ครับ
ผู้หญิงคนเนี้ยก็ยิ่งแบบมีความสุข
อืม
พี่นุ่นเขาพยายามดิ้นดิ้นไปดิ้นมาค่ะพี่ ทำอะไรก็ทำไม่ได้ดิ้นทางน้ำตาเลยตอนเนี้ย
ครับ
ทำคิดแค่อย่างเดียวเลยว่า กูต้องออกจากตรงนี้ให้ได้
อืม
กูไม่อยากมาตายที่นี่
ครับ
คิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่หน้าลูกเลยแล้วก็ ตั้งจิตไปหาพ่อแม่ตัวเองนะคะบอกว่าโอ๊ยพ่อแม่ช่วยหนูด้วยนะหนูไม่อยากตายที่นี่หนูอยากกลับไปบ้าน
อืม ครับ
อยากกลับไปหาพ่อหาแม่ แล้วมันเหมือนปาฏิหาริย์พี่เป้
ครับ
พอนึกถึงพ่อถึงแม่พี่นุ่นบอกว่าร่างกายของเขาอ่ะ มันเหมือนกับค่อยๆกลับมาขยับได้ทีละนิดอะค่ะ
เออเหมือนหลุดออกมาอย่างเงี้ยเหรอ
แล้ว พอแกหลุดนะพี่เป้
เออๆ
แกบอกว่าแกพลิกตัวได้แกสับตีนแตกออกมาเลย
โอ๊ยไม่อยู่
วิ่งปู๊ดออกมาจากห้องเลยแกไม่คว้าอะไรทั้งนั้น
เออ
แล้วแกก็มันนั่งตั้งสติอยู่ตรงร้านอาหารโต้รุ่งแถวๆนั้นนะคะพี่คือนั่งนั่งคิดนั่งประมวลผลหาอะไรกินไปจนเช้า
ครับ
พอเช้า วันรุ่งขึ้นเนี่ยพอเช้าปั๊บพี่นุ่นก็ไปหาโทรศัพท์ที่มันเป็นโทรศัพท์สาธารณะแถวนั้นนะคะ
ครับ
โทรหาเพื่อน บอกว่าเออมึงมาหากูที่หอหน่อยดิ
อืม
กูมีเรื่องจะให้ช่วย เพื่อนของพี่นุ่นนะคะเขาก็เลยมาที่หอพักแล้วพี่นุ่นเขาก็เลยเล่าทุกอย่างให้ฟังแล้วก็บอกว่า มึงช่วยหา หอพักไหนให้กูหน่อยดิกูว่ากูอยู่ไม่ได้ว่ะที่เนี่ย
โอ๊ย โอ้ ไม่ได้แน่นอนเออ
กูว่ากูอยู่ไม่ไหว พอเพื่อนพี่นุ่นอ่ะเขาฟังแบบเนี้ยค่ะเขาก็บอกว่า เออมึงก็คงไม่เหมาะจริงๆนั่นแหละจริงๆกูว่าจะทักมึงตั้งนานแหละแต่กูก็ลืม
อืม ครับ
เพราะว่าแถวเนี้ยถ้าสมมติว่าคนมันดวงไม่แข็งจริงๆหรือมันไม่เหมาะจริงๆอ่ะมันอยู่ยากมากเลยนะ
ครับ
เพราะว่าแถวเนี้ยมันเป็นย่านประตูผีเก่า
อืม
ด้วยความที่คนกรุงกับคนต่างจังหวัดอะเขาคุยกันนะคะพี่คนต่างจังหวัดไม่เข้าใจอยู่แล้วอะไรวะประตูผีเก่า
ครับ เออคือ
ก็เลยต้องถามเพื่อนว่ามึงอธิบายที่กูไม่เข้าใจกูไม่เก็ต
อืม
ประตูผีเก่าคืออะไร
ครับ
เพื่อนเขาก็เลยเล่าอะค่ะบรรยายแบบสั้นๆอะประมาณว่าเนี่ยในโบราณเนี่ยแถวเนี้ยมันเป็นพื้นที่ ที่ พอมีคนตายเนี่ยเขาจะเอาศพเนี่ยเคลื่อนผ่านทางประตูทิศตะวันออกของเมือง
อืม
ซึ่งมันก็คือย่านเนี้ยนั่นแหละ เขาก็เลยเรียกกันว่าเป็นย่านประตูผี
อ๋อ ครับ
เพราะมันเป็นย่านย่านเดียวที่เป็นประตูบานเดียวของเมืองค่ะพี่ที่จะไม่ถูกลงคาถาอาคม
ครับ
เพราะตามความเชื่อเนี่ยเหมือนกับเขาเชื่อกันว่าเพื่อที่จะให้ดวงวิญญาณเนี่ยสามารถเดินทางออกจากเมืองได้
อืม
อ่า พอเพื่อนเล่าเสร็จก็พยายามหาหอพักที่มันน่าจะน่ากลัวน้อย ขึ้นมาหน่อยให้พี่นุ่นได้อาศัยอยู่
ครับ อืม
แต่ความ ประหลาดของพี่นุ่นเนี่ยก็คือหลังจากที่พี่นุ่นได้หอพักใหม่ที่มัน เยื้องๆกับตรงย่านเนี้ยค่ะพี่นุ่นนอนหลับสบายทุกคืนเลยทั้งๆที่มันไม่ได้แกบอกว่าแกก็ไม่ได้ห้อยพระนะตอนนั้นอ่ะ
ครับ อืม ครับ
มันก็เลยเป็นเรื่องแบบ เรื่องราวแปลกๆที่พี่นุ่นแกก็ยังแบบติดใจอยู่ทุกวันเนี้ยค่ะว่า
อืม โอ้
มันเป็นเพราะว่าฉันไปอยู่ตรงสถานที่นั้นหรือเป็นเพราะว่าตอนนั้นฉันดวงตกอะไรอย่างเงี้ยเลยทำให้ได้เจอเรื่องประหลาดๆแต่ว่าพี่นุ่นเขาก็เล่าว่า
อืม ครับ
เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องผีเรื่องเดียวในชีวิตแกเลยเพราะ หลังจากที่แกเจอผี ตอนนั้นน่ะก็คือแกเจอครั้งเดียวจริงๆแล้วไม่ว่าแกจะไปนอนที่ไหน
ครับ
หรือว่าแกจะย้ายที่ทำงานจะต้องไปทำงานต่างจังหวัดแกก็ไม่เคยเจออีกเลยอะค่ะ
อืม
ใช่ เรื่องราวก็เป็นประมาณเนี้ยค่ะพี่เป๊ก
มันเป็นเหมือนจังหวะมันเป็นเหมือนกับ ทุกอย่างมันเหมาะเจาะมาก
หนูว่ามันเป็นจังหวะ
เออหนึ่งสร้อยก็ขาดเห็นเปล่า
เออใช่
เออ แล้วก็ โรงแรมที่ไปอยู่ก็เป็นโรงแรมที่ประตูผีซึ่งเป็นคนธรรมดาไม่รู้เรื่องหรอก ประตูผีคืออะไร
อ่าใช่ใช่
เออมันคืออะไรแบบเนี้ยจังหวะมันเหมาะเจาะเหมาะ มันแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้หญิงคนนั้นเขามาเนี่ย คือจากที่ตุ๊กติ๊กเล่าให้ฟังเนี่ยเขามาหลอกเลยนะ
คือเหมือนคือหนูอะสำหรับหนูนะหนูรู้สึกว่าเหมือนเขาตั้งใจมานั่ง <laughs> นั่งมองอะพี่เป้
เหรอเฮ้ยมึงคือใครมึงมานอนที่กูอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เออประมาณนั้นอะ
โอ้ย แต่สภาพที่เขามามันไม่ใช่ไง
ใช่ใช่แต่สภาพเขาแบบ
เออ
ไม่ปกติไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วอยู่คนเดียวด้วยอะ
เออ ใช่ค่ะ
น่ากลัวจังเลยอะโรงแรมอะไรวะเนี่ยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกวันนี้ยังเปิดใช้บริการอยู่เปล่าเปิดอยู่เหรอ
เปิด เรียกเปิดดู
โอ้โฮ <chuckles> อาหวังว่าใครที่ นะโชคดีก็ เจอแจ็กพอตไป เนาะแต่ส่วนมากครับโรงแรมทุกที่ที่มีประวัติ
ใช่ค่ะ
บางคนก็ไม่ได้เจอทุกคนไปอะนะเรื่องราวแบบเนี้ยบางคนก็
ใช่
ไม่เคยเจอเหมือนกันแต่ไอ้คนไหนที่มันเจออยู่แล้วมันก็เจออยู่ตลอดเวลา
ใช่
นะครับไม่ต้อง
ใช่ ใช่
ขนาด ขนาดไม่ต้องไปสถานที่ที่เขาเรียกว่ามีประวัติหรือว่ามีคนตายอะไรแบบนี้หรอกนะถ้าคนมันเห็นน่ะข้างทางหรือที่ไหนเขาก็เห็นหมดนะครับ
อืมใช่
นะครับ เออต่อให้คนที่เขาไม่เจอไม่เห็นน่ะไปนั่งอยู่ในป่าช้าก็ไม่เจอก็ไม่เห็นอยู่ดี
ใช่พี่เป้
อืมนะครับเอาเป็นว่านะครับ นะโรงแรมก็ ถ้าทุกวันเนี้ยมันเขาเรียกว่ามันทันสมัยกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนอะมันไม่รู้หรอกครับ นะครับก็ว่ามีประวัติยังไงมัน search ไม่ได้ไงมันไม่ม
ใช่ค่ะ
ีที่หาใช่เปล่าจังหวัดนี้ห้องนี้โรงแรมนี้เคยมีประวัติคนตายหรือเปล่าวะแต่ตอนเนี้ยมันสามารถที่จะพอจะดูได้แล้วก็มันมีเรื่องเล่าผีแบบเนี้ย
ใช่
เยอะแยะมากมายหลายหลายช่องทางมันก็เลยเก็บข้อมูลได้แล้วก็มารวบรวมได้ว่าเฮ้ยจังหวัดนี้สถานที่เนี้ย เออว่ะใช่หรือเปล่าวะเออ
ใช่ค่ะ
อืม นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพี่คนนี้คือเขาก็ไม่ได้ไปทำบุญอะไรให้ใช่ไหมก็คือ
ไม่ไม่แกไม่ได้ไปทำบุญเพราะว่าแกแบบไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบการแบบอะไรนะเขาเรียกว่าการทำบุญเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อื มๆๆ
อ่า
เท่ากับว่าเป็นต้องใช้คำว่าอาจจะเป็นดวงตกอาจจะเป็นจังหวะของเขาที่ ช่วงนั้นที่ทำให้เขาต้องเจอแบบเนี้ย
หนูว่าน่าจะเป็นจังหวะเพราะว่าแกเจอครั้งเดียวในชีวิตเลยอะ
ใช่ๆอืมหวังว่าจะครั้งเดียวนะตอนนี้ ไม่รู้ว่าพี่เขาอายุเท่าไรแล้วเนาะ
อายุเยอะแล้วค่ะ
อ๋อโอเคนะ
ใช่
ขอบคุณมากน้องตรงนี้ที่เอาเรื่องของคุณพี่มาเล่าให้ฟังนะขอบคุณมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นึกภาพตามแล้วก็ ถ้าเราไปอยู่ในโรงแรมคนนั้นคนเดียว เฮ้ย เป็นพี่นะบอกตรงโอ๊ยสับตีนแตกเหมือนกันนะครับ
เป็นหนูหนูก็ไม่อยู่
ไม่อยู่มาในแบบเนี้ยนะน่ากลัวตายอะฮะโอเคน้องตุ๊กติ๊กเอาก่อนวางสายฝากช่องไว้สักนิดหนึ่งน้องตุ๊กติ๊กดุ๊กดิ๊กปิ๊กเมืองผีใครที่ยังไม่รู้
ค่ะ
ติดตามน้องได้ที่ไหน
ฮัลโหล อ๋อติดตามได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะชื่อเดียวกัน
ชื่อตุ๊กติ๊กดุกดิกปิ๊กเมืองผีด้วยนะก็คือทางเพจทาง Facebook ก็จะเป็นเรื่องที่ใครที่ชอบสายอ่านนะอ่านเรื่องผีเรื่องอะไรเงี้ยก็จะมีน้องตุ๊กติ๊กหรือว่าทางลูกเพจก็ไปพิมพ์ให้อ่านกัน ส่วนทางช่อง
ใช่
YouTube ก็จะมี เรื่องเล่าแล้วก็ มีความรู้เกร็ดความรู้แล้วก็ดูดวงไปด้วยเนาะ
ดูดวง ใช่
โอเคนะครับฝากติดตามน้องด้วยนะตุ๊กติ๊กขอบคุณมากแล้วก็ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ค่ะ เช่นกันค่ะพี่เป้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ